Suka dia tak ada lagi. เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยนะนายกก็ต้องให้คนนะครับไม่ใช่ว่าให้เฉพาะดร.ซาการียาเพราะเป็นต้องการนายกใครขอพื้นที่นายกก็ต้องให้ทุกคนนะครับ แต่อันนี้อะไร Tak hanya mah ada dua utih gini tengok. Dulu itu kita sutih supaya nak Nayu Udin ayat rumah 50 balak. Pasal rumah mai. Sebab hari ni nak ayat nombor 2, tiga utih. Nak ayat hari ni. Nak ayat พรรคภูมิใจไทย Dia ada hati nak Islam. Siapa kita boleh pakai apa duit nasi tadika tu. Lalu
นโยบายของพรรคภูมิใจไทย ที่จะเรียนพี่น้องว่าวันนี้นายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีสาธารณสุขวันนี้พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี Kenapa? ผลงานของท่านมากผลงานก็หมดเลย Boleh buka? Tak ada. Lepas tu boleh naik atas. Lah ni 1,000. Bulan 10 ni 2,000. ผู้แทนภูมิใจไทย jadi ผู้แทนปะนะเขา boleh บริหารงบประมาณ900 ล้าน Tak banyak. Sebab tu saya buat lain tu ya, macam mana tu ada baik pun. Menang bongo kata boleh dia ibu, deh, dua mungkin 18,000. Putih apa ya? Sute apa Sukiri, orang boleh milih apa lagi.
Kepada Rong Nayok atau Omoto dan tak lupa kepada pemuda-pemudi. Rasa suka, rasa gembira. Sebab apa? Sebab saya sendiri pun anak kisah juga. Nah, hari ini
ครับก็วันนี้ก็ได้มาลงพื้นที่พบปะเยาวชนในพื้นที่บ้านกาลิซา ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนในพื้นที่นี้นะครับอยู่ที่หมู่2ตำบลกาลิซา แล้วเยาวชนวันนี้มากันค่อนข้างเยอะนะครับมากันประมาณ700คน ก็มากันเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรจะมารู้จักนะมักคุ้นกับว่าผู้สมัครคนใหม่นะครับซึ่งผมเองก็เป็นคนในพื้นที่ก็ได้บอกพูดถึงนโยบายของพรรคแล้วพูดถึงนโยบายที่ผมคิดว่าทำไมผมถึงต้องลงเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็ ตอนแรกก็คือผมเองเนี่ยก็บอกในเชิงลักษณะว่า ภาพกว้างของเชิงนโยบาย แต่ในลักษณะของพื้นที่เนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็ได้บอกว่านโยบายในส่วนที่ผมจะทำงานในพื้นที่ในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือจะผลักดันในเรื่องตลาดนะครับ ตลาดเกษตรนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าพี่น้องประชาชนที่นี่เนี่ยลำบากมาก เขามี ผลหมากรากไม้เขามี สินค้า แต่เขาไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหน ซึ่งพื้นที่ที่เขาจะขายได้ก็ระยะทางไกล อย่างเช่นยะลาอย่างเงี้ย อย่างเช่นชุมพรอย่างเงี้ย มันเป็นพื้นที่ห่างไกล เพราะฉะนั้นผมเลยเล็งเห็นถึงนโยบายในการที่ทำตลาดในพื้นที่ เพื่อให้คนในพื้นที่ได้สามารถที่จะได้ไม่มาขาย แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับ จะได้เพิ่มความสะดวกสบายกับชุมชนได้มากขึ้น อันนั้นคือเชิงนโยบายในพื้นที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากผลักดันในเรื่องของการกีฬา อยากผลักดันเรื่องสนามกีฬาให้มีทุกตำบล นะครับ อยากให้ตำบลเนี่ยได้มีสนามกีฬาเป็นมาตรฐานระดับตำบล ซึ่งมีส่วนของมาตรฐานของ สนามกีฬาฟุตบอลนะ ลู่วิ่ง หรือโรงยิมอะไรต่างๆเนี่ยเราอยากจะสนับสนุนตรงนี้ อยากผลักดันตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นในทุกๆตำบล ส่วนใหญ่เนี่ยก็ตอนที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเด็กเป็นกังวลในเรื่องของ คนจบใหม่ ก็คือ คนจบใหม่เนี่ยกับการมีงานทำ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่จบมาจากในพื้นที่เนี่ยหางานทำค่อนข้างยากมาก เราก็เลยจะผลักดันให้คนจบใหม่เนี่ยสามารถที่จะ หารายได้ในพื้นที่